มื้อนี้ได้เมนูลิ้นมาฝากมาต้อนครับพี่น้องท่านผู้ชมนี่ครับสดๆเลยครับ ล่มใหม่ๆเลยครับนี่นี่อ่อนอวยสวยเลยนี่ครับเฟียนวมๆครับล่มปุ๊บปาดปั๊บมาเลย เอาผู้ใดมักเบือนมักเลียมาเบิ่งเมนูนี้เด้อ เมนูสำหรับสายลิ้นโดยเฉพาะเลยครับ นี่ครับอ่อนอวยสวยเลยพี่น้องท่านผู้ชมนี่ครับสดๆเลย ได้มาเป็นเงาเป็นโกนจังซี่นะครับเนาะมันใส่ได้บ่ทั้งเบิดครับผมเฮาสิใส่ได้แค่บางส่วน มื้อนี้สิพาเฮ็ดเมนูย่างลิ้นเนาะท่านผู้ชมถามมาว่าย่างลิ้นจังได๋จังสินุ่มอยู่อยู่ร้านมีลิ้นพรีเมียมพร้อมเด้อครับเด้อ นี่ครับเบิ่งทางนี้ชัดเจนนะครับเนาะ นี่ครับตัวเต็มของมันมันสิเป็นแบบนี้ ซึ่งเมนูลิ้นพรีเมียมนี่เฮาใส่แค่ แค่หม่องที่มันตอนอขึ้นมานี่ครับ แค่นี้ครับใส่ได้แค่นี้ครับผม ปาดเลย นี่ครับใส่เฉพาะโคนลิ้นเท่านั้นครับ สองตัวครับจังสิได้พอเสิร์ฟหนึ่งครับ เมนูนี้ครับ นี่เลย นี่ครับตรงนี้ใส่บ่ได้แล้วครับตัวนี้ก็จะกลายเป็นย่างลิ้นธรรมดานะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวสิปอกสู่เบิ่งเดี๋ยวสิเฮ็ดสู่เบิ่งอีกเทื่อนึงว่าเป็นหยังจังเป็นจังซั่น นี่ครับ ส่วนนี้ นี่ครับมันจะนุ่มนะครับเนาะเดี๋ยวเราปอกออก ส่วนนี้ก็ใส่ได้ย่างได้บ่ทั้งเบิดเนาะครับตรงนี้มันสิเป็นเนื้อบวกกับพวกพังผืดนะครับ ตรงนี้ย่างกินนี่ยำบ่ได้ครับมันเป็นเนื้อเนื้อหยาบๆนะครับเนาะตัวนี้ได้ปาดถิ่มนะครับ เอาไปเฮ็ดเป็นต้มเปื่อยไปจังซั่นครับ นี่ครับสดอีหลีครับบ่ได้จกตาพี่น้องท่านผู้ชมนะปาดออกเลือดซิบเลยครับ อันนี้เป็นรอบบ่ายนะครับเด้อของสาขาอุดรครับผมอุดรเอาเนื้อเขาสามยกนะครับ นี่ครับพวกเนื้อเนื้อนี่บ่ได้เอาครับนี่ เลาะออกหมดเลย นี่ เอามาย่างมันกินบ่แซ่บหรอกครับตัวนี้แต่ว่าคันมันไปอยู่เป็นในเนื้อต้มครับมันจะมีทั้งมันทั้งพังผืดเนาะเพราะมันเปื่อยแล้วนี่แซ่บครับตรงนี้ เนี่ยต้องใส่ง่ายมันถือประเภทครับผม ตรงนี้ก็ยังบ่ได้เลยครับนี่ท่านผู้ชมนี่ นี่ตรงนี้ก็ได้ปาดออกอีกคือกัน นี่ครับเดี๋ยวเรามาปอกนะครับนะ เอาตะโคนลิ้นมาเข้าไปเอาตะมองตะนอมัน นี่ครับปอกออกเลยครับตัวนี้แข็งนะครับกินบ่ได้ ยำบ่ขาด ปอกออกร่อนๆครับเอาแต่แบบเหลือแต่แบบนุ่มๆอีหลีเลย แล้วก็ใส่วิธีการย่างแบบพิเศษพร้อมนะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาทำนะครับนี่พวกแดงๆสิครับ ก็เอาออกคือกันเด้ครับนี่บ่ได้เอาออกแต่หนังหุ้มนะครับนี่นี่ส่วนนี้ละส่วนมันข้ามหมูหยาบ ว่าเอาโค่นแล้วก็แล้วยังบ่แล้วครับเนี่ยต้อง เลี่ยมออกอีกครับ ให้มันเหลือแต่พวกเนื้อในที่มันเป็นแบบนี้ครับมันจังสินุ่ม เนี่ยตัวเนี้ยบ่นุ่มครับต้องปาดออกตัวนี้ นี่ครับมันยังเป็นเนื้ออยู่ครับตัวนี้เลี่ยมออกครับ มองนี้ให้กันครับนี่เห็นแดงๆหน่อยๆนะครับนิดเดียวก็หยาบครับ ปาดออกขึ้น นี่อยู่ฝั่งนี้เห็นนี่ครับพวกนี้ นี่แหละตัวผ้าโมเหนียวเอาออกเลย นี่นะครับมองมันนุ่มมองมันพรีเมียมก็ซุ่มๆขาวๆนี่แหละครับ ตรงนี้ใส่ได้ เนี่ยพวกนี้เอาออกเบิดเลย นี่ครับสวยออกเบิดครับ ลิ้นสดๆนะครับ แซ่บแท้แน่นอน นี่ครับพรีเมียมของแท้ครับคัดให้แบบดีที่สุดครับ อืม เอานี่ครับเหลือแต่หมองมันนุ่มแล้วบาดนี้ จะสิเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นส่วนลิ้นตรงนี้มันนะครับเนาะนี่คือนี่ครับก็คือส่วนนี้แหละครับ เนี่ยส่วนตรงนี้มัน ทำการปอกออกแล้วนะครับเนาะ ก็สิได้ประมาณนี้ครับ สดๆเลย ตรงเนี้ย ก็มีทั้งส่วนเหนียวแล้วก็ส่วนบ่เหนียวครับผม นี่ครับส่วนที่มันเป็นเนื้อนี่ครับต้องเอาออกครับเนี่ยเป็นคู่ๆเส้นๆพวกนี้ครับ อืม ตรงนี้บ่แม่นบ่แม่นลิ้นแท้นะครับตรงนี้สิเป็นเนื้อติดอยู่นำลิ้นครับ นี่มันเป็นมัดกล้ามเนื้อครับตรงนี้ต้องเอาออกครับ หยาบมันสิพาลิ้นเฮาหยาบ นี่ครับ เอาออกครับ นี่ให้ไปลงในต้มได้ครับเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยได้เลยมันเป็นเนื้อครับเนี่ย นี่ครับก็สิเหลือเป็นลิ้นแบบนี้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ย มันก็คือลิ้นนั่นแหละแต่ว่ามันสิเหนียวกว่าตรงนี้ตรงนี้มันคือเป็นชิ้นส่วนพิเศษซื่อๆครับ ตรงนี้สินุ่มเลยครับเนี่ยบ่มีความเหนียวจักกะหน่อยเลยครับเนี่ย นุ่มแบบ ดึงดังเลยอ่ะเป็นตัวพรีเมียมนะครับเนาะ ซึ่งเขาตัดออกนี่ครับส่วนที่เขาเลาะออกก็จะได้แบบนี้ พวกนี้ครับก็สิไปอยู่ในต้มนะครับนะ นี่เลยครับ จะเป็นเฮ็ดต้มส่วนเหลือถิ่มก็สิเป็นจังซี่นะครับเพราะธรรมชาติของลิ้นงัวครับนี่ครับมันสิเป็นแบบนี้เนาะมันสิมีหม่องที่มันเหนียวตรงนี้ก็ได้ตัดออกได้ครับในส่วนปลายนี่ นี่สังเกตบ้างเลยตรงนี้มันสิเป็นดอกๆแข็งๆเลยครับเป็นเฮาใบสิเป็นปักมือคือยังน้ำปักเลยครับนี่ แข็งๆเลยพอวิดมาส่วนนี้ก็สิเริ่มบ่มีแล้ว นี่ครับเริ่มเป็นบ่สากบ่แข็งบ่แทงมือแล้วครับ นี่เพราะว่าตรงเนี้ย งัวน่ะมันบ่ได้ใส่เขี้ยวกัดนะครับเนาะมันบ่ได้ใส่เขี้ยวกัดหญ้านะครับเนาะนี่มันเอาตัวลิ้นมันนี่แหละกอหญ้ามาสิครับแล้วมันก็ดึงพรวดแล้วมันจะเอาไปเคี้ยวเอื้องนะครับเนาะใส่เขี้ยวโคกในการหย่ำมันเอาไป นี่ส่วนนี้ก็เลยสิเหนียวที่สุดส่วนปลายมันนี่ครับ ในบรรดาลิ้นนี่ครับก็คือจาก จากตรงเนี้ย มาถึงตรงเนี้ย ส่วนล่างเนี่ย ก็คือส่วนที่เราเลาะออกมาได้ครับมันจะนุ่มเสมอกัน นุ่มเสมอกันนะครับเนาะมันสิมีแค่อันตัวน้ออันเดียวนี่ครับนี่ ก้อนนี้ครับนี่จากตรงนี้ครับนี่ นุ่นๆนี่ครับมาถึงตรงนี้แค่นั้นครับที่มันสีนุ่มเป็นพิเศษมีแค่นี้จริงๆครับตัวนี้บ่าวบอยก็เลยตัดมาแยกว่าเป็นลิ้นพรีเมียมนะครับเนาะ อ่ะมาเบิ่งมามันสิเป็นจังไดกันต่อเดี๋ยวสิเอาไปย่างสู่เบิ่งนะครับเนาะย่างในส่วนของลิ้นพรีเมียมสู่เบิ่งครับผม ตัวนี้เบิ่งหน้าตาคล้ายๆกันอยู่ส่วนนี้แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีแค่บางนิดเดียวครับบ่าวบอยตัดออกไปแล้วเด้อ นี่ครับมันก็สิประกบกันอยู่จังซี่นะครับบางอย่างนี่ เนี่ยเป็นโน่นอุตุขึ้นมาสิครับ เทียบกันก็สิให้เห็นภาพก็สิจังซี่แหละครับ เนี่ย เราตัดเอาส่วนนู้นมันออกมาก็คือส่วนนี้ปึ้งออกมาเห็นภาพแล้วครับเนาะ นี่เลย ส่วนนี้ก็จะได้อานิสงส์นุ่มๆติดไปน้ำแค่นิดนึงนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็จะกลายเป็นลิ้นธรรมดา เห็นเลยครับแบ่งสัดแบ่งส่วนออกไปได้ครับพี่น้องท่านผู้ชมอยากได้แบบใดเฮ็ดแบบใดแล้วมันก็ไปย่างแบบธรรมดาก็บ่ได้เพราะมันต้องย่างแบบ slow cook เพราะว่าเราต้อง มันเป็นชิ้นหนานะครับเนาะ บ่ได้บ่ได้สิไปแบะบางๆเด้คันแบะบางๆมันสิเสีย texture กันไปเนาะครับเนาะต้องการโชว์ texture ความ นุ่มตรงนี้ให้เบิ่งอ่ะเดี๋ยวสิไปย่างกันเลยครับ นี่ครับซึ่งในแต่ละเสิร์ฟแต่ละจานเนี่ยครับต้องใส่ตัวเนี้ย จากสองลิ้นนะครับเนาะจังสิพอเสิร์ฟครับผม ลิ้นเดียวบ่พอครับ นี่ครับ ก็บ่ถึงกับว่าสองลิ้นเต็มๆแล้วครับลิ้นครึ่งโดยประมาณ นะครับเอาแตะมอง ย่อนๆเงาๆลิ้นมันนี่ครับ นี่ครับปาดออกมาเลยแยกส่วนแยกสัตว์ออกมาครับโอ้โหสดแห้งครับ สดๆล้มมาใหม่ๆนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะทำการ เลาะหนังหุ้มมันออกครับ เอานี่ครับท่านผู้ชมเลาะออกแล้วก็ได้หน้าตา คือจังเก่าก่อนนะครับนี่เลยครับ สวยๆเลย แบบนี้เลยครับโคนลิ้นกระโน่นลิ้นนะครับเนาะ นี่เลยเดี๋ยวไปย่างครับสองตอนนี้ก็ได้หนึ่งเสิร์ฟนะครับเนาะ นี่ครับ สำหรับการหมักย่างของเรานะครับเราก็มีน้ำหมักสูตรพิเศษของทางร้านนะครับแบบเข้มข้นเลยครับเนี่ย เอาไว้เอียบลิ้นครับโดยเฉพาะเลย จุ่มลงไปครับ ตัวนี้ใช้วิธีการเอียบนะครับบ่แม่นการหมักบ่ต้องข้ามห้านาทีสิบนาทีอิหยังครับจุ่มลงไปแล้วย่างได้เลย เอาคลุกเข้าคลุกเข้าครับผม นี่ครับมันเข้มข้นแฮงครับน้ำหมักตัวนี้ นี่ครับเคลือบเข้าไปก็ ได้การแล้วครับวิธีการย่างนะครับท่านผู้ชมที่ใส่แบบ slow cook ก็คือ ย่างด้วยไฟอ่อนนะครับเนาะอ่อนแล้วบ่พอครับย่างบ่ให้มันถืกไฟพร้อม แบบใดย่างบ่ถืกไฟมาเบิ่งนะครับเด้ออันนี้เฮาดังไฟติดไว้เนาะเอาย้ายซะก่อนครับ ย้ายเตา ก็คือต้องใส่เตาที่มีไฟกล้าๆจังซี่นะครับเนาะ แล้วก็เฮาก็คีบถ่านออกให้แปรเบิดเลยนะครับ นี่ครับเฮาสิอาศัยความร้อนที่มันระอุ อยู่ในเตานี่แหละมาใส่ในการย่างครับ นี่นะครับคีบออกบ่แม่นหล่อนนะครับแปรหล่อน มาต่อไปอย่าให้มันเบิด บัดที่นี้เฮาก็ขวดเนาะครับเนาะขวดขี้ถ่านไฟเนี่ยเอามาไว้ข้างเดียวนะครับเนาะให้มันไปต้อมกันอยู่ข้างข้างหนึ่งข้างเดียว เอ้ย เอาสำหรับวิธีการย่างนะครับเนาะนี่ครับฝั่งนี้มีไฟกันบ่ครับเฮาสิบ่ได้ข้างใส่หม่องฝั่งที่มันมีไฟครับ เฮาสิมาข้างใส่หม่องมันบ่มี นี่ครับหม่องที่มันเป็นเตาเป็นแป้นนี่ครับ ข้างลงไปเพื่อหยังครับ เพื่อให้มันถือความร้อนแบบพออุ่นๆ แล้วก็ การที่มันบ่อยู่ตรงกันกับขี้ถ่านไฟอะเวลาน้ำมันย่อยลงไปครับน้ำมันมันย่อยลงไปมันก็สิบ่ลุกนะครับเนาะ เอาต่อไปนี่มันก็สิบ่ไหม้ขึ้นมาตัวนี้ย่างให้มันสุกเข้าข้างในซะก่อนนะครับเนาะย่างไฟอ่อนๆเฮาบ่ยังเฮายังบ่ต้องการมันเกรียมในขั้นตอนนี้ครับผมนี่เลยครับเฮาบ่มีเตาบักซีดาเฮาใส่วิธีการนี้เลยครับ มันก็จะเป็นการอบไปในตัวเป็นการทำให้สุกแบบ slow cook แบบใจเย็นๆนะครับเนาะ ครับแล้วเราก็ค่อยๆจะมาปีนมาครับปีนทีละทางมันมีอยู่สี่ด้านเท่ากับปีนทั้งสี่ด้านครับผมรอสักครู่ครับได้ประมาณห้านาทีแล้ว กินยากจักหน่อยครับเมนูนี้ นี่ครับจับปีนทางเลยบัดนี้ นี่ครับใส่อีกทางหนึ่งครับ นี่ข้างในสิเริ่มสุกแล้วเด้ มันฮ้อนเขาเลิกครับการย่างวิธีมันฮ้อนฮ้อนเขาเลิกมันบ่แม่นฮ้อนแค่อยู่ผิวเผินมันนะนะ นี่ครับคันไฟแห้งข้างนอกมันสิเกรียมข้างในสิบ่สุกตอนนี้เขาย่างมันสุกของในก่อน ครับแล้วก็อบทิ้งไว้ครับผม คือเก่า อ่า จะเอาถ่านออกเอาให้บ่เหลือถ่านเลยครับบัดนี้ นี่ครับแล้วก็ค้างเลยครับบัดนี้ การที่เอามาอั่งไว้กับเตาที่บ่มีถ่านจังซี่เนาะครับเนาะเมื่อกี้มันมีไฟแห้งๆพอเฮาคีบถ่านออกไป มันก็สิบ่มีความร้อนที่มันเป็นความร้อนจากเกิดจากการเปลวไฟแล้วแต่ว่ามันสิมีอุณหภูมิที่มันอุ่นๆ อย่างที่มันเกิดจากความร้อนสะสมที่อยู่ในเตานี่แหละครับ มันก็จะรักษาอุณหภูมิภายนอกของตัวลิ้นนี่ไว้ซึ่งลิ้นเนี่ยเฮาไปอบมาบางอย่างเนี่ยมันจะมีความร้อนสะสมอยู่ในตัวข้างในมัน คันถ้าเอาเอาออกไปตั้งไว้ กับอุณหภูมิปกติซื่อไปไปวางผึ่งไว้ซื่อครับ มันจะคายความร้อนมันจะเซาร้อนข้างในมันจะสุกได้บ่ตามที่เฮาอยากได้ ครับแต่ว่าคันเฮาเอาไปย่างบ่ มันก็สุกอยู่แต่ว่าผิวนอกมันจะเกรียมโพดครับผมก็เลยต้องใส่วิธีนี้เพื่อบ่ให้ข้างนอกมันเกรียมจนเกินไปแล้วก็ให้ข้างในมันสุกตามที่อยากได้นำนี่ครับนี่คือเหตุผลที่ต้องมาเฮ็ดแบบนี้ครับ นี่ครับคันมันสังเกตเบิ่งคันมันเซาไอ้ เซาฟดอแอลแอะเราเปลี่ยนจากฟองฟอดที่มันโดนความร้อนนะครับกลายเป็นน้ำใสๆที่ออกมาแสดงว่า ข้างในก็เริ่มเย็นแล้วครับผม แสดงว่าเริ่มสุกได้ที่แล้วบัดที่นี่เฮาสิมาแต่งให้ข้างนอกมันเกรียมงามนะครับตรงนี้มันยังบ่ทันสุกได้ผิวนอกเลยคือมันเป็นสีจากเครื่องปรุงถือไฟซื่อบัดนี้เฮาสิมาย่างใส่ไฟแห้งครับผม มาบัดนี้เป็นการช็อกด้วยความร้อนอีกเทื่อนึงครับ นี่เลย เป็นไดพรีเมียมทั้งการตัดแต่งพรีเมียมทั้งการวิธีการทำนะครับเนาะ นี่ครับมันนี่เป็นฟดอ้อๆๆสีเลยบัดนี้แต่ว่าต้องเคี่ยวพริกบ่อยๆเด้เอาทีละตอนกัน สิบ่ทัน นี่ครับช็อกด้วยความร้อนนะครับ
ขอบคุณสอง
นี่ครับผม นี่เลยสวยๆเฮ็ดเอาสีครับบัดนี้เฮ็ดเอาสีแล้วก็เฮ็ดเอาเกรียมให้มันมีแบบขอบมันแหมๆจักหน่อยครับยำไปแล้วมันยังม่วนเด้ติดติดติดคือจังมันสิกรอบน้อยนึงนะแล้วก็ข้างในก็นุ่มไปเลย นี่ครับ เอ้ยพอแล้วครับส่วนนี้ แต่ว่าเอาไปทานเลยบ่ได้นะครับต้องไปให้มันคลายความร้อนออกซะก่อนครับ พักนึงครับผมพักเนื้อเหมือนกันกับพักเนื้อเลยครับพักลิ้นครับ นี่ครับเอาไปพักไว้ก่อนครับ ชิ้นนี้ก็กันครับเฮ็ดแบบเดียวกันครับช็อกด้วยความร้อนเหมือนกันครับ เลย บ่าวบอยใส่เวลาโดนเติบครับกว่าสิค้นหาวิธีนี้บ่อยากสู้วี่มันนะนะ สู้วี่มันเป็นไข่ๆเอาไปต้มแล้วมันเป็นแบบ มันไข่น้ำนัวออกมาครับ เสียดายก็เลยค้นหาวิธีที่ทำครับก็ได้สูตรนี้แหละครับลงโตแล้ว อ่ะสวยงามครับ นี่เลย เอาไปพักไว้ก่อนครับ มาครับหั่นเลยครับบัดนี้ท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ข้างในครับ นี่ให้เป็นประมาณนี้นะครับเนาะ ติดชมพูนิดเดียว นี่ครับ ดึงดังดึงดังเลยเหรอครับจังหวะคมมีด หั่นลงไปเนี่ยครับ บ่สูเลย เด็ดแห้งครับนุ่มครับ ได้การครับได้การ นี่ครับชิมเต็มปากเต็มคำกันเลยทีเดียว นี่ครับ หั่นสีหนาๆเลยครับมันนุ่มอยู่กินง่ายครับ รับประกันดิ นี่ครับนุ่มทุกชิ้นครับ ส่วนมาใส่จานเลยครับบัดนี้ ชึบ จานก็น้อยหน่อยดิเฮียซะน้อดิ อืม นี่ครับ เนาะ ยังไม่หมดครับยังอีกตอนนึงครับ มา ชิ้นนี้ชิ้นนี้ ผ่าเคิงก่อนตอนนี้ นี่ครับให้เบิ่งข้างในครับท่านผู้ชมนี่ครับฉ่ำๆแบบนี้เลยครับ ทีเด็ด เอาหันทางนี้โชว์เลย นี่ครับบักขีบักขางสีเลยครับ อย่างไรขึ้นในร้านสเต็กบ่ ร้านสเต็กมีอ่ะสี่ห้าร้อยแท้แน่นอน แต่อยู่ร้านบ่าวบอยบ่ฮอดปานนั้นครับ สองร้อยกว่าบาท มาเลย
ใส่ด้วย
นี่ครับ ทีเด็ดทีเด็ด เขาปลาหอมปลอมนะ
ผมก็
มีบ่ เห็นจังได เรียบร้อยครับ นี่ครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับย่างลิ้นพรีเมียมครับผม ฝากตอนพี่น้องท่านผู้ชมไปได้เลยครับเด้อหอมๆนุ่มๆยำง่ายๆนะครับ ฝากตอนไปได้เลยครับเด้อย่างลิ้นพรีเมียมครับผมมื้อนี้เฮาก็ถ่ายทำกันอยู่ที่สาขาจังหวัดอุดรธานีนะครับตอนนี้เปิดมาแล้วสิบเอ็ดสาขานะครับมีอยู่อุดรขอนแก่นร้อยเอ็ดอุบลสกลชลบุรีพิษณุโลกลาดกระบังนะครับบางจังหวัดมีสองบางจังหวัดมีสามบางจังหวัดมีหนึ่งนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้อยู่ที่อุดรธานีนะครับพิกัดร้านก็อยู่ถนนนิตโยครับเลยปั๊มบางจากที่มิซูกิตีหน่อยเข้ามาทางในเมืองประมาณสองร้อยเมตรครับอยู่ตรงข้ามกันกับปั๊มน้ำมันปตทก่อนถึงสะพานข้ามแยกบิ๊กซีวิทยาลัยสันตพลนะครับร้านเปิดให้บริการทุกมื้อครับ สิบเอ็ดโมงจนถึงห้าทุ่มไม่มีวันหยุดเลยนะครับอยากกินอาหารแซ่บๆมาถึงสี่เลี่ยนเชิญนะครับผมคลิปนี้ขออำลาพาจากไปได้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปรุ่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงแห่งใจกันด้วยครับเด้อทุกช่องทางทั้งสามแพลตฟอร์มครับผม คลิปนี้ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ